เรื่องคนมีผลกรรม คนบ่มีความเมตตาสูง แก่ญาติธรรม เฮ็ดให้เขาเสีย แล้วก็มาเกิดเป็นกรรมใส่เจ้าของ เลยลำบาก มียายอันหนึ่ง บ่อยากได้ลูก บ่อยากได้หลาน ลูกชายเอาลูกไผ่แล้ว ก็เลยข่มเหงให้ลูกไผ่ทำแท้ง บัดนี้ทำแท้งออกแล้ว มาทำวิบากกรรมให้เจ้าของไทเว้าไทจ๋า เป็นหยังจังติดมา อันนี้ผลกรรมที่เราก่อเอาได้ด้วยการกระทำ ได้ด้วยวาจา ได้ด้วยใจ บ่อยากได้ บ่อยากได้ผัดลูกเจ้าของผัดไปเอาเขามาเลย ลูกไผ่ก็ได้ ก็โยมันก็บ่เป็นแล้ว มันก็เลยมานำเฮ็ดให้เป็นเปี้ยเป็นรอย อยากแก้กรรมบัดนี้ การแก้กรรมนี่ คันผู้บ่มีธรรมะแก้ก็บ่วิด เพิ่นเว้า แม่นอีหลีเด้ว่ะ เฮ็ดแล้ว เฮ็ดให้คนมานี่มันวิดเพราะหยัง เพราะเพิ่นนั่งภาวนา ภาวนาให้เขาหลุดพ้นจากกรรมที่เขากระทำ ก็เลยวิด เขาก็ได้ เฮ็ดให้ทุกคนมีความเมตตา บ่ย้านลื่นย้านเหลือ เอ้า เจ้าก็เข้ามาฟังบ่ นั่งลง บุญนี่มีจริง บาปนี่มีจริง การกระทำของบุคคล เฮ็ดไว้แนวใดก็ได้แนวนั้น เฮ็ดบ่เป็นตามันก็บ่ได้ ในการทำคุณงามความดี ย้านแต่เพิ่นลื่นก็บ่ดี บ่เห็นบ่ ก็เห็นสัตว์ เห็นสัตว์มันหากินด้วยลำพังสัตว์ บัดสัตว์โลกมนุษย์เกิดเป็นทาสธรรม ผัดเป็นทาสกรรม ทำให้เขาหลุดเป็นกรรม หลังก็จนขด บีบคั้นมัน เฮ็ดจั่งใดมันก็ได้เฮ็ดกับเขาแล้ว เป็นแนวนั้นล่ะ จั่งบ่อยากให้เฮ็ด เฮ็ดเอาความดีโลด คันอยากเฮ็ดก็ได้ เห็นบ่ ยาคูมานี่ก็ได้ แต่ก่อนเราก็บ่ได้หยังแล้ว เราก็ได้แต่กรรมมาแล้ว บัดนี้เรากลับใจได้ใหญ่อายุ 14 15 ปี ก็เลยมาเข้าทางพระพุทธศาสนา เลยได้สอนทางธรรมะให้คนฟัง
มีพระมาจากเมืองเลยเจ้าค่ะ มาเยี่ยม
ผู้ใดบ่อยากดี
ชื่อพระอาจารย์รักชาติ
มันเป็นแนวนั้นล่ะคน
เพิ่นก็ศรัทธาแม่ย่าอยู่
เฮ็ดไปเฮ็ดไปความดีนั่นมันก็ต่อขึ้น ต่อขึ้นคือกันกับลมเบื้องบน